วันนี้เราจะพาเอาร้านอาหารเข้า LINE MAN กันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าร้าน TK Cafe นะครับ ก็เป็นหนึ่งร้านที่เราได้พูดคุยกับเขานะครับ ซึ่งร้านของเขาเนี่ยก็เป็นร้านที่ได้เข้ากับทาง LINE MAN นะครับเขาก็ทำด้วยตนเองวิธีการทำต่างๆเนี่ยน่าจะรู้ละเอียดนะครับ ก็จะมาทั้งรีวิวรวมถึงวิธีการเข้า LINE MAN มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ก็ตอนนี้อยู่กับพี่ตั้มเจ้าของร้านนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่ช่วงของการถาม LINE MAN เนาะเดี๋ยวเราสั่งเมนูกันก่อนอ่ะ ตั้มมีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับ
ก็ที่ร้านหลักๆจะเป็นกาแฟสดนะครับ ก็จะมีพวกเอสเปรสโซ่ลาเต้
ครับผม
อเมริกาโน่อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นในกลุ่มของพวกชาโกโก้ อ่าอิตาเลียนโซดาเนี่ยครับ
อืม ครับผมอ่ะอยากกินอะไร
ลาเต้เย็นค่ะ
ตากล้อง
ลาเต้เย็นได้ครับ
ลาเต้เย็นหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมเอาเป็นปีโป้โยเกิร์ตปั่นครับ
โอเคได้ครับสักครู่ครับ
อันนี้นะคะก็เป็นเมนูลาเต้เย็นนะคะ รสชาติก็คือกลมกล่อมกำลังดีนะคะ กาแฟของทางร้านเขานะคะ ก็จะเป็นเมล็ดกาแฟคั่วกลางผสมคั่วเข้มนะคะ ก็จะไม่ขมจนเกินไปนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ได้แล้วครับปิโป้โยเกิร์ตปั่นครับ
ขอบคุณครับ
ว้าว น่ากินมากๆเลย มีปีโป้อยู่ท็อปปิ้งข้างบนด้วย
คือจะบอกว่าเครื่องค่อนข้างแน่นมาก
อ่า มีท็อปปิ้ง อืม เป็นยังไงบ้างคะ
เปรี้ยวโยเกิร์ตแล้วก็ เนื้อ
เปรี้ยวหวานเหรอ
อันนี้คือกลิ่นเปรี้ยวจากโยเกิร์ต
ใช่ครับ
กลิ่นเหมือนยาคูลนิดนึง
อ๋อ
แต่เป็นกลิ่นโยเกิร์ต ก็ เราได้เรียกว่าลองชิมลองอะไรเรียบร้อยเนาะเราจะมาถามพี่ตั้มนิดนึงว่าเอ๊ะร้านนี้มายังไงพี่ จุดเริ่มต้น
เอ่อจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วนะครับ เมื่อก่อนเราจะเปิดอยู่ที่จิระ ทีละ
อ๋อเคยเปิดร้านนี้มาก่อนแล้ว
ใช่เคยเปิดมาก่อนช่วงหนึ่งแล้วก็ช่วงโควิดแล้วก็หยุดไปนะครับแล้วก็กลับมาเปิดก็คือว่าเราอยากหาที่ที่มันมีที่จอดรถ
อ๋อ
มีที่จอดรถสะดวกคือเวลาลูกค้ามาแล้วก็เหมือนแบบอยากให้เขาสะดวกสบายอ่ะเหมือนอย่างเราเวลาเราไปพอเจอที่จอดรถกว้างๆมีสถานที่น่านั่งอะไรเงี้ยลูกค้าก็มาพอดีมาได้ตรงเนี้ย มาได้ที่ตรงนี้นะครับก็เลยทำเป็นร้านอาหารด้วยพ่วงกับคาเฟ่อะครับ
ตรงนี้ก็คือติดถนนใหญ่เลยก็ขับมาไม่ต้องเข้าซอยลึกอะไรเลยก็มาเจอเลย
ใช่ ครับ
ตรงนี้เรียกว่า
เอ่อจริงๆตัวนี้จะเป็นถนนเส้นเลี่ยงเมืองนะครับทางเส้นเทพนครนะครับ
อ๋อแถว
หลักๆคือถ้าบอกก็เอาที่คนรู้ก็จะเป็น
ตรงข้ามเทพนคร
หน้าร้านอาหารบ้านชายน้ำคือจะเป็นร้านใช่เขาจะมีชื่ออยู่แล้วตรงเนี้ยครับ
หน้าร้านอ๋อใช่ใช่ร้านดังใน buriram ใช่ใช่ใช่
ก็จะบอกลูกค้าประมาณเนี้ยเขาก็จะอ๋อ
ครับผม โอเค
ประมาณเนี้ยครับ
แล้วก็เห็นว่าพี่ตั้ม อ่าเข้าทาง LINEMAN เจ้าเดียวเป็นหลักด้วย
ใช่ครับตอนนี้ก็คือจะอ่าที่ร้านจะเป็น LINEMAN เป็นหลักเจ้าเดียวมีอยู่เจ้าเดียวครับ
ทำไมถึงได้เลือกว่าเป็นของ LINEMAN พี่
คือเรามองเราก็เห็นหลายๆเจ้าเนาะแต่ด้วยความที่ตัดสินใจเลือก LINEMAN เพราะว่าหนึ่งเลยเรา มันก็ง่ายครับ คือเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับมันก็มองดูว่าง่ายแล้วก็ในเรื่องของการลงเมนูอะไรเงี้ยมันก็ง่ายแล้วก็โปรโมชั่นเขาค่อนข้างเยอะสำหรับลูกค้าใหม่เขาจะมีโปรเล่นตลอดอย่างเงี้ยครับ
มีโปรเยอะมาก
ใช่
แล้วก็เห็นทำด้วยตนเองด้วย
ใช่ครับ
วิธีทำแปลว่าไม่ยากเลย
ไม่ยากครับไม่ยากง่ายมากๆเลย
ก็คือเข้าไปในแอป
ใช่ใช่
พิมพ์ว่า LINEMAN ใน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 เว็บเลยนะครับ
ใช่ครับเหมือนกับเราเข้าคือเราเป็นลูกค้า LINEMAN อยู่แล้วอะครับมันก็จะมีหน้า
เคยเป็นมาก่อน
ใช่มันจะมีหน้าที่ให้เข้าไปสมัครร้านค้าเราก็ลองเข้าไปกดดูแล้วก็ใส่ชื่อร้านปักหมุดเตรียมเมนูที่เราจะขาย แค่นั้นเองอะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีสัญญงสัญญาส่งมาให้ให้เราเซ็นแค่นี้ง่าย
แปลว่าไม่ต้องไปเจอหรือไปนัดเจอกับ
ๆเซลล์
ร้านเซลล์อะไรเลย
ไม่ไม่ต้องครับทำ
ไม่ได้มีเซลล์มาหาพี่ด้วย
ไม่ไม่มีครับอันนี้คือทำด้วยตัวเองเลยก็คือมันก็จะมีออนไลน์เลยครับทั้งหมด
ทำด้วยตนเองเลย
อ๋อออนไลน์หมดเลย
ใช่ใช่
แปลว่าเอกสารจะส่งมาทางมาหาเราเป็นเป็นเป็นไปรษณีย์มาโดยที่เราไม่ได้เจอเซลล์เจออะไรเลย
เป็นอีเมล
อ๋ออีเมลอีเมลด้วยอ๋อโอเค
คือใช่เป็นอีเมล
ยุคนี้คือแบบเป็นทุกอย่างเป็นนี่ไปเลย
ใช่มันคือค่อนข้างง่ายคือง่ายกับตัวเราแล้วเหมือนกับ มันก็ทำได้ด้วยตัวเองอะครับเราก็แค่เตรียมเมนูเตรียมข้อมูลร้านนะครับเปิดเวลาเปิดปิดเบอร์โทรที่ติดต่อได้อีเมลแล้วครับแล้วก็เตรียมเมนูที่เราจะลง เตรียมเมนูที่เราจะเล่นโปรโมชั่นนะครับแล้วแต่อาทิตย์มันก็จะมีให้เลือกว่า อาทิตย์นี้เราจะจับคู่อะไรมันก็จะมีคู่ของเขาโดยที่มีคู่โค้กคู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
สามารถจัดโปรโมชั่นด้วยตนเองได้
ใช่จัดโปรโมชั่นได้แล้วก็เป็นส่วนลด มีส่วนลดในตัวเราเลือกได้ว่าเราจะเล่นกี่วันใช้กี่วันจำกัดจำนวนไหมแต่ส่วนใหญ่จะเล่นเราเล่นไม่จำกัดจำนวนก็คือให้ลูกค้าสั่งมาได้เลย
อ๋อสามารถแบบจัดโปรจัดอะไรต่างๆได้สะดวกไม่เออไม่ต้องแบบมีความยุ่งยากแล้วก็มีระบบให้ค่อนข้างพร้อม
ใช่ครับ ใช่
อ่า
ทำด้วยตัวเองได้ผ่านแอปพลิเคชันเลย
ใช่
สอบถามนิดนึงครับเรื่อง คอมมิชชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับพอจะพูดคร่าวๆได้ไหมว่ามันมันหักอะไรกันไงเยอะไหมอะไรเงี้ย
อ่าถ้า rate ปกติก็คืออย่างอย่างอย่างเราเป็นลูกค้าใหม่เหมือน จี พี ที่เขาบอกว่าสมัคร จี พี เหมือนเขาหักเก้าบาท เอ้ยเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนไม่เยอะเท่าไหร่
เก้าเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าเหมือนโปรสำหรับร้านค้าใหม่เดือนแรก
อ๋อครับเดือนแรก
แล้วก็มีโปรโมชั่นเหมือนกับ โฆษณาฟรี มันจะมีค่าโฆษณาจริงๆแล้วก็คือเวลาเราอยากต้องการอยากให้ลูกค้าเห็นร้านเรามากขึ้นเราต้องเสียจ่ายตรงนั้นแต่คือถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่เขาจะเหมือนมีเครดิตให้
อ๋อ
ครั้งแรกนะครับมีเครดิตให้ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าหลังจากเดือนแรกก็มันก็จะตกอยู่ตามเปอร์เซ็นต์ปกติของที่เขาหักเลยคือเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเข้าแบบนี้มันก็ต้องมีบวกเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วบวก
อ่าใช่ใช่
จี พี บวกอะไรอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งเลยเขาก็จะมีไรเดอร์มารับอาหารของเราแล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายของทางแอปเขาอีกทีหนึ่ง
อืมใช่ใช่
เราก็ บริหารจัดการหน้าร้านของเราประมาณนี้ครับ
อืม ก็ต้องคิดว่าเอ้ยมันจะบวกเท่าไหร่อะไรยังไง
ใช่ เออเราก็ดูก่อนแล้วบวกเท่าไหร่แล้วสามารถเล่นโปรได้ไหมอาจจะมีการบวกลบอะไรอย่างเงี้ยครับดูตามความเหมาะสม
อ๋อ
ให้ลูกค้าแบบจับต้องได้อย่างเงี้ยครับบางทีเราก็ไม่ได้บวกสูงเกินไป
มันน่าจะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
สามสิบสอง
สามสิบสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
สามสิบสามสิบกว่า
อ๋อ
บวกลบไม่เกินสามสิบสองนะครับ ทุกๆค่ายก็น่าจะประมาณเท่าๆกันใช่เรทเดียวกันนะครับ
ก็เป็น อ่า rate ประมาณนี้อยู่แล้ว สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอเคแล้วจำนวนพวกไรเดอร์ที่มารับเร็วไหมฮะหรือยังไงประมาณไหน
เร็ว มีมีก็มีเพียงพอครับ
มีเพียงพอเนาะ
ใช่มีเพียงพอแล้วก็ก็เร็วดีฮะ
ร้านอาหารใน LINE MAN ถือว่าเยอะไหมครับตอนนี้
ถือว่าเยอะไหมก็พอสมควรนะครับ
พอสมควร
อาจจะสู้แบบเหมือนค่ายค่ายอื่นๆที่เขาที่เขาเปิดมานานแล้วไม่ได้
ที่มานานแล้วอาจจะไม่ได้
แต่ถามว่ามีมีให้เลือกไหมมีมีให้เลือกเยอะเหมือนกันเพราะหลักๆคือกลุ่มลูกค้าที่เขาใช้ line เนาะเขาก็สามารถอัปโหลดตรงนั้นแล้วก็ในเรื่องของการปักหมุดปักอะไรเงี้ย
อืม
LINE MAN ค่อนข้างสะดวกคือเราไม่ต้องอธิบายเลยว่า เข้าไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้คือเราปักเสร็จปุ๊บไรเดอร์มาถึงหน้าร้านแต่บางคนแค่ในคนใหม่ๆที่อาจจะยังไม่เคยมาร้านเราเขาก็จะโทรหาก่อนพี่ร้านอยู่ตรงไหนเขาแค่
อืม
confirm ว่าปากทางบ้านชายน้ำโอเคแล้วเขาก็ขี่มาเลย มันก็จะเร็ว
อืม ถ้าพิกัดเอ่อแม่นก็จะมาง่ายไรเดอร์ก็จะไม่ต้องโทรถามดักเยอะ
ใช่ใช่ใช่จี พี เอสค่อนข้างจะแม่นแม่นมาก
ครับทาง line ก็สะดวกเพราะว่าเหมือนเป็นแอปที่คนรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแล้วโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะ
โอเคงั้นก็ขอบคุณพี่ตั้มมากนะครับ
ได้ได้ครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคใครสนใจร้าน กาแฟอร่อยๆนะครับร้านคาเฟ่อร่อยๆก็แวะมาที่ร้าน TK Cafe ได้ครับอยู่หน้าร้านบ้านชายน้ำเดี๋ยวลองแพนไปทางนี้ก็ได้นี่มันจะมีตรงนี้คือ เอส Auto Max เนาะแล้วอันนี้ก็เป็นเหมือนทาดาเป็นเป็นอะไรนี่เรียกว่าอะไรพี่
คอนโดครับ
เป็นคอนโด อ๋อมีคอนโดตรงนี้ด้วยเนาะ เรียกว่าติดถนนใหญ่
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการนำร้านอาหารเข้า LINE MAN นะคะ ซึ่งก็ง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถทำด้วยตัวเองในแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ จากที่เราสัมภาษณ์พี่ตั้มนะคะ เจ้าของร้าน ที เค Cafe เสร็จนะคะ แล้วเราก็ได้มานั่งทานข้าวกันต่อนะคะ ที่ร้านกับข้าว by คุณแม่นะคะ ซึ่งอยู่ติดกันกับร้าน ที เค Cafe ของพี่ตั้มเลยนะคะ สำหรับใครที่ได้แวะมานะคะ ก็ลองมาทานกันดูนะคะ เครื่องดื่มอร่อยนะคะ แล้วก็กับข้าวให้เยอะมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ